สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแหม่มนะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยอวัยวะและการดูแลรักษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง จมูกค่ะ จมูกนะคะ คอยทำหน้าที่ดมกลิ่นต่างๆ รอบๆตัวเราค่ะ การดูแลรักษาจมูกนะคะ เด็กๆค่ะเวลาเราสั่งน้ำมูก เด็กๆอย่าสั่งแรงๆนะคะ จะทำให้จมูกอักเสบได้ค่ะ และก็ไม่ใช้ไม้ หรือสิ่งของแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นของเล่น เข้าไปแย่ในจมูกค่ะ เพราะมันจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้นะคะ ค่ะเด็กๆ ใบงานของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆค่ะ ระบายสีรูปจมูกค่ะ เด็กๆระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน และอย่าให้ออกนอกรูปภาพนะคะ แล้วเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงจับไวๆ เด็กๆจับกันถูกต้องหรือเปล่าคะ คุณครูอยากเห็นจังเลย เด็กๆ ให้พ่อแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย